ยูริ เมียบอล เชิญยิ้มทนไม่ไหว โพสต์ฟาดถึงโชครถแห่ หลังยกเลิกคิวทั้งหมดเล่นผิดคนจริงๆ ยังคงเป็นกระแสร้อนแรง และสังคมกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมาก กับกรณีของบอลเชิญยิ้มและโชครถแห่ของงดรับงานคู่เพิ่ม อีกทั้งล่าสุด เมื่อวันที่ 1 สิงหาคม โชครถแห่ได้อัดคลิปกราบขอโทษเจ้าภาพหลังยุติบทบาท งานคู่ทั้งหมดที่รับกับบอลเชิญยิ้มกว่า 50 คิว เนื่องจากได้รับแรงกดดันทางสังคม และการแสดงบนเวที จึงทำให้ไม่สามารถแสดงต่อได้ แต่งานเดี่ยวที่รับไว้จะทำให้เต็มที่และดีที่สุดซึ่งล่าสุด ยูริ สุการดา ภรรยาของบอลเชิญยิ้ม ได้ออกมาโพสต์ข้อความให้กำลังใจสามี โดยระบุว่า อยู่เคียงข้างแต่ไม่เข้าข้าง เป็นเพื่อนคู่คิดเป็นกำลังใจ ไม่ใช่เป็นสมอง ให้เกียรติในหน้าที่ ไม่ใช่ก้าวก่ายวุ่นวาย หลังบ้านดีหน้าบ้านก็มั่นคงแข็งแรง